วันนี้นะครับผมรับพัสดุมา 3 กล่องนะครับ เป็นพระที่ผมเช่ามาได้และเพิ่งรับพระมาวันนี้นะครับ โอเคนะครับ กล่องละ 1 ใบนะครับ โอเคนะ เรามาดูกล่องแรกกันก่อนนะครับ กล่องแรกนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ ก็คือพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2506 นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับ พระได้มาถือว่าสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าคมมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะซอกแขนเนี่ยถือว่าคมจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะขอบข้างเห็นไหมครับ มีรอยตัดแบบแน่นๆเลยนะครับ และก็จะเห็นชิ้นส่วนบางอุพรมกรุใหม่ประปรายนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สร้างพ.ศ. 2506 นะครับ ที่มีส่วนผสมของผงพระสมเด็จบางอุพรมกรุใหม่ที่แตกกรุเมื่อพ.ศ. 2500 ผสมอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเกจิคณาจารย์เกจิที่ร่วมปลุกเสกเนี่ยมากกว่า 256 องค์นะครับ เกจิที่มีชื่อเสียงในตอนนั้นนะครับ โอเคนะครับ พิธีปลุกเสกเนี่ยจะเป็นรองแค่ 25 พุทธศตวรรษนะครับ พระองค์นี้ถือว่าน้ำกระแจะเนี่ยดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์แรกของกล่องแรกนะครับ ก็คือพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2506 นะครับ พิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับ โอเคนะครับ มาดูกล่องที่ 2 กัน กล่องที่ 2 มีอยู่ 3 องค์นะครับ เรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์แรกก่อนนะครับ องค์แรกนะครับก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2528 นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ เป็นพระที่ไม่ผ่านการชุบยาดำนะครับเขาเรียกเนื้อทองระฆังเก่านะครับ และก็เป็นพระที่ละผ่านการล้างผิวมาด้วยนะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดและดูง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกัน พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมเนื้อทองระฆังเก่านี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการล้างผิวมานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่ไม่ผ่านการชุบยาดำนะครับ แต่ก็ยังเห็นผิวไฟนะครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลย เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ โดยเฉพาะข้างหูนี่คมจริงๆนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ริ้วจีวรเรียงกัน3เส้นเห็นไหมครับ และลักษณะรูปปลายนะครับ ริ้วจีวรเส้นที่3ปลายจะเล็กโคนจะใหญ่แบบนี้ครับ พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับ ดูง่ายมากๆเลย สังกะสีด้านหน้าจะดูขั้นลักษณะเล็กนะครับเนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ และฐานพระองค์นี้ถือว่าผ่านการแต่งมาละเอียดนะและพิจารณาง่ายจริงเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับองค์แรกก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ เป็นเนื้อทองระฆังเก่านะครับ โอเคนะครับมาดูองค์ที่2กัน องค์ที่2ของกล่องที่2นะครับ โอเคนะครับพระองค์นี้คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพ.ศ. 2528นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าตอกเสาเข็มนะครับ ลักษณะเนื้อแบบนี้เขาเรียกเนื้อทองระฆังลักษณะเนื้อเขาเรียกเนื้อนิยมนะครับไม่ใช่เนื้อทองระฆังเก่าเป็นเนื้อนิยมนะครับ เป็นพระที่แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าตอกเสาเข็มองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดนะครับ เป็นพระที่แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ โลหะเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นพระที่ลงยาดำมันค่อนข้างจะหนานะครับลักษณะเนื้อนี้ก็เรียกเนื้อนิยมนะครับ โดยเฉพาะฐานพระเนี่ยครับดูง่ายมากๆเลยนะครับ องค์ที่2กล่องที่2ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าตอกเสาเข็มนะครับ โอเคนะครับมาดูองค์ที่3กัน ของกล่องที่2นะครับ องค์ที่3ของกล่องที่2ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพ.ศ. 2528นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศษเล็กนะครับ ถือว่าเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งที่ผ่านมือผมน้อยมากนะครับองค์นี้ถือเป็นองค์ที่3ที่ได้มานะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศษเล็กองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระนี่ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะหน้าพระนี่ถือว่าดูง่ายจริงนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสียที่ขอบข้างเห็นไหม แต่งมาได้แบบคมๆเรียบร้อยสวยงามโดยเฉพาะข้างหูนี่คมมากๆเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังนี่ถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ผ่านมือผมน้อยมากๆเลยสำหรับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเศษเล็กนะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายจริงนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่3ขององค์ที่2นะครับโอเคนะครับ โอเคมาดูกล่องที่3ซึ่งเป็นกล่องสุดท้ายนะครับที่ผมได้มาวันนี้นะครับ กล่องที่3นี่จะมีด้วยกัน2องค์นะครับ2องค์โอเคนะครับเรามาดูองค์แรกกันนะครับ องค์แรกนะครับก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพ.ศ. 2528นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะดูแป๊บนึงนะครับ โอเคเป็นหน้านิยมนะครับเห็นไหมครับ พระองค์นี้มีลักษณะเหมือนกับมีส่วนผสมของเนื้อชินนะครับก็จะเกิดสนิมแดงด้วยไหมครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอ้ถือว่าดูง่ายมากครับสนิมแบบนี้สวยมากนะครับโอเคนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายสังเกตที่ออกไซด์ที่ผิวพระเนี่ยถือว่า ขึ้นเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับดูง่ายนะครับเนี่ยครับรอยตัดช่อเห็นไหมครับดูง่ายมากๆเลยนะครับ กล่องที่3องค์แรกก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับโอเคนะครับ มาดูสุดท้ายของวันนี้นะครับ องค์สุดท้ายของวันนี้ก็คือเต่าหลวงพ่อเงินนะบางคลานนะครับ เป็นพระที่สร้างทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาสึกมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมว่าพิจารณาง่ายนะครับโลหะพิมพ์พระนี่ถือว่ายังพิจารณาง่ายยังดูได้อยู่นะครับ โอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานตรงนี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยเห็นไหมครับถือว่าลบเลือนไปหมดแล้วนะครับเป็นพระที่ผ่านการใช้มาอย่างหนักนะครับ แต่ออกไซด์ที่ผิวพระเนี่ยโอ้โหดูเก่ามากๆเลยนะครับมีความแห้งเก่านะครับ ดูง่ายจริงนะครับเป็นเนื้อทองดอกบวบนะครับเห็นไหมครับ ผมว่าดูง่ายนะเต่าตัวนี้ถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ สวยนะครับสวยในส่วนตัวผมชอบมากครับ โอเคนะครับ พระที่ผมเช่าได้วันนี้นะครับพระที่ผมเช่าได้วันนี้นะครับ โอเคนะครับมีทั้งหมด6องค์ด้วยกันนะ6องค์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงให้นะครับ เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวเสื้อ3องค์นะครับ <laughs> แล้วก็เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับไอพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยม1องค์นะครับ โอเคนะครับเริ่มจากองค์แรกนะครับเดี๋ยวขยายนิดนึงครับ องค์แรกก็คือ พระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับที่สร้างพ.ศ. 2506นะครับพระองค์นี้คือพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับถือว่าได้พระมาสวยมากๆเลยนะครับ องค์ที่2นะครับก็คือ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกที่สร้างพ.ศ. 2528นะครับพระองค์นี้คือพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับเป็นเนื้อทองระฆังเก่านะเป็นพระที่ผ่านการล้างผิวมาได้ใช้มานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายนะครับ พิมพ์ที่3ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเหมือนกันนะครับที่สร้างพ.ศ. 2528นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าตอกเสาเข็มนะครับเป็นลักษณะเนื้อนิยมนะครับและได้ผิวมาเดิมๆมากๆเลยนะครับ องค์ต่อไปก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเหมือนกันนะครับที่สร้างพ.ศ. 2528นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้าเสร็จเล็กนะครับ องค์ที่อีกองค์นึงครับสำหรับพิมพ์แจกแม่ครัวที่ได้มานะครับ ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2528 นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ ลักษณะเป็นเนื้อแก่ชินนะครับ จะเห็นสนิมแดงขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ องค์สุดท้ายเนี่ยคือเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นพระที่สร้างทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเต่าอีกตัวนึงครับที่ผ่านการใช้มา แต่ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ เต่าองค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับพระที่ได้มานะครับ ถือว่าพิจารณาง่ายทุกๆองค์เลยนะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะเต่าเนี่ยผมว่าหายากแล้วนะทุกวันนี้สภาพสวยนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะยังมีความสวยและคลาสสิกอยู่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ